สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจอ้ายพลคนเดิมครับผมมื้อนี้หาอยู่หากินตามภาษาชีวิตก่อสร้างเนาะครับเนาะมื้อนี้
เออพุ่นเด้อ หน่วยใหญ่
นำเสนอหอยครับพี่น้องครับ
อ๋อตัว
เบิ่งครับพี่น้องครับมีแต่หัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
ปืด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 
นี่นะครับหาอยู่หากินตาม
ทั้งปืดทั้งปาดพี่น้อง
ภาษาชีวิต คนไกลบ้านเนาะ
ปาดปาดปาด
นะครับผมมีแหล่งน้ำมี
ปาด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 ปืด
ป่ามีเขา
แต่เบิ่งแกตัวตัวนี้ปาดเออฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นะครับ ขึ้นป่า ขึ้นเขาก็ได้เห็ดได้หน่อไม้ นะครับ
ปาด
ลงทงลงทาก็ได้ปลาได้หอยไปจังซี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตคน
พ่อคนแม่หอยตัวนี้
อีสานบ้านเฮาเนาะนะครับไปอยู่ไสกะบ่อึดอยู่อึดกินนะครับผม
คือ คำตาสวดตัวนี้
หลังจากที่เฮา ได้มีเวลาหยุดงานในวันหยุดในวันพักผ่อนเนาะ นะครับผมมีเวลามีหม่องไปกะไป
เทียบเบิ่งกับกำปั้นคน
นะครับบ่มีกะนอนพักผ่อนอยู่กับห้องไปนะครับผม
เบิ่งหัวมันเทียบกับกำปั้นคน
นี่ทำการก้อยบู๊มันเปรียบเทียบพี่น้องเปรียบเทียบใส่กับกำปั้นเบิ่งนะครับหัวบักใหญ่เลยครับผม
หน่อยก็เนี่ย หน่อยก็น้อยกำปั้นน้อยเดียว
ถ้าหมากนี่ซ้ำกับปั้นอยู่
หัวใหญ่ๆจังซี่เห็นว่าหัวใหญ่ๆจังซี่นะครับผมบ่ได้เหนียวเด้อทุกคนครับ นะครับหวานกรอบดีแท้นะครับผม
โอ้บ่ต้องเอาหลายแล้วทำนี่ก็พอกินแล้วนี่ครับเพีย
มีเทิงก้อยเทิงย่าง
หัว
นะครับการย่างเฮาก็ต้มสุกจังซี่แล้วก็เคล้าเกลือนะครับผมแล้วก็ไม่เสียบเสียบเสียบนะครับย่างใส่เหล็กปิ้งเนาะพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง
เอ้ย ปวดปวดปวด
โอ้ยพี่นี่หัวใหญ่อีหลีพุ่นน่ะ
แหมเราใส่เกียร์ก่อนไหม
ไงออกไงออก
ก็เบิดเป็นจังซี่แล้วเนาะ
นะครับน้องๆทีมงานนะครับ ทีมงานก่อสร้างพเนจรเนาะนะครับผมเพิ่นไป
อ้าวตัวนี้ใหญ่ใหญ่พุ่นล่ะ
มันยังบ่เป็นแกอีก
หามานะครับ
พุ่นล่ะหัวหอยเออ
พุ่นน่ะเบิ่งหัวนี่พี่น้องเบ
อีเมียอ้วนพร้อมนะ
้ยไข่แดงจ้วยเว้ยเบิ่งฝาพี่น้องฝานะครับ
มันก็ฝามันพุ่นน่ะ
อ้วนครับพูดล่ะ
นี่หัวนี้ก็พอได้เนาะนะครับผมกับบ่ถึงกำใหญ่พุ่นน่ะเทียบใส่กำปั้น
ซ้ำปั้นนะ
นะครับ
พูดอะไรไม่จอยเลย
แต่ละหัวก็อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับคนแถวนี้เพิ่นบ่ค่อยหาอยู่
จ่อยอยู่
จำตัวนี้แม่นอยู่
หากินคือบ้านเฮาเนาะ
โอ้อยู่นี่
นะครับผมคนอีสานไปอยู่ไสดับแนวสุยาง <coughs> ก็บ่ปานนั้นละวะเนาะนะครับผมก็หาแต่พออยู่พอกินนั่นล่ะเนาะ
ไปหามาใส่ก่อนบัดนี้
นะครับผมพอบ่ได้ซื้อนะครับพอได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเฮาเนาะ นะครับผม
ของหกหกหั่นน่ะ
จากบ้านจากเมืองมาก็ว่าไกลแล้ว
อืม
นะครับผมค่าแรงก็ได้พอส่ำใดส่ำหนึ่งนะครับพออยู่พอกินประหยัดได้ก็ประหยัดหาอันใดกินได้ก็หาเนาะนะครับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาเป็นจังซี่
อืมอันนี้สีทอง
นะครับผมพ่อแม่เพิ่น
ซุมนี้เป็นเขาเลี้ยง
อ่าเลี้ยงดูสั่งสอนมาแบบนี้เนาะนะครับให้รู้จักหาอยู่หากินนะครับผมก็ต้องเก็บเอาลูกเอ้ยหาได้ก็อยู่ก็กินเบิดซะ
กระดาษ
<laughs> บ่แม่นจังซานนะครับผมอ่ะพี่น้องมาเบิ่งหัวหอยครับ
เอ้ยเบิ่งหัวหอยพี่น้อง
เบิ่งพุ่นน่ะบุ้ยแต่ละหัวพี่น้องเอ้ย
หอยแต่ละหัว ปัดปัด
ไข่แดงจ้วยเว้ยพุ่นน่ะ
โอ้ยมึงเนี่ย
นะครับหวานกรอบนะครับหัวเพิ่นนะครับผมบ่เหนียวบ่หยาบดอก
มึงเทียบกับมือเทียบกับมือคน
เนาะ นะครับผม
เบิ่งหัว
หลังจากนี้ก็สิ
เบิ่งสี
ก้อยให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับผมก็สิพาทุกคนทุกท่านมา
สวยงามสวยงาม
อ่ากินก้อยนำกันเป็นคลิปหน้าเนาะ
ก้อยพี่น้องก้อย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 
นะครับผมคลิปนี้ก็สิพามาสะออนหัวหอยซะก่อนเนาะนะครับผมนี่แหละครับวิธีครีเอเตอร์เนาะนะครับผมได้อย่างมากก็เป็นคลิปนะครับได้อย่างมากก็เป็นอ่ารายได้เฮาเบิดนะครับซอยกันสนับสนุนเนาะนะครับผมซอยกันกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เพื่อนเด้อ
ท่านเบิดอีกอยู่ ในหมอมีอีก
นะครับผมถ้าคิดว่าชอบก็กดไลค์คิดว่าใช่ก็กดแชร์คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
เพื่อนไก่ปั้มจับกินเลย